ไปเที่ยว2ประเทศเลยในทริปเดียว อุณหภูมิ -8 ถึง -15 เฌอแตมจะต้องใช้สิ่งนี้ค่ะ
โอ้เอาชุดว่ายน้ำไปไว้
เอาไปเผื่อเราได้ว่ายน้ำกัน
ค่ะ
ท่ามกลางหิมะ
อันนี้ขึ้นภูเขาอยู่นะ อันนี้ลงภูเขาละ
ทำไมเฌอแตม
โหจะย้ายบ้านนะครับแม่ปูเป้
ใหญ่บ้านเลยค่ะนี่กำลังจัดกระเป๋าไปเที่ยว
เยอะมากมายขนาดนี้
ครั้งนี้ไปนานอะไปนานแถมไปเที่ยว2ประเทศเลยในทริปเดียว
อันนี้ของแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่เสื้อแม่ค่ะยิ่งกว่านั้นนะคะไปครั้งนี้นะเราไปหนาวที่สุดตั้งแต่เราเคยไปมาเราจะไปลุยเล่นหิมะกันแบบสุดๆแม่ไป2ประเทศคือจะไปฮ่องกงและไปญี่ปุ่นช่วงที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะเราจะอยู่กันที่อุณหภูมิ -8 ถึง -15 อุณหภูมิไม่มีบวกเลย
แล้วเสื้อหนาวเราจะพอไหมคะแม่
อยากจะเอาเสื้อหนาวไปพอให้อุ่นพอนะแต่ก็กลัวจะจัดกระเป๋าแล้วเยอะเกินไปการจัดกระเป๋าวันนี้นะแม่จะต้องจัดกระเป๋าแยกที่เราจะไปเที่ยวฮ่องกงแล้วก็ส่วนใหญ่ๆที่เราจะอยู่ญี่ปุ่นซึ่งต้องใช้สติมากๆเลยเดี๋ยวเฌอแตมต้องมาช่วยแม่คิดด้วยโอเคไหม
ค่ะฉันจัดกระเป๋ากัปตันนะ
ได้นี้จัดกระเป๋าเฌอแตมเฌอแตมทำอะไรอ่ะ
จัดกระเป๋าเที่ยววันนี้ค่ะ
เฌอแตมจะพาน้องซิวาเนียนตัวเล็กตัวนี้ไปด้วยนะคะโดยให้อาศัยในบ้านนี้เดี๋ยวเฌอแตมจะทำบ้านให้เขาเลยหิ้วไปเที่ยวด้วยเหรอไปครั้งนี้นะคะหลักๆเราจะไปฮอกไกโดกันซึ่งเราจะไปพักที่สกีรีสอร์ทด้วยที่เต็มไปด้วยหิมะปุกปุยหนาวหนาวเลยนะแต่เราจะมีแวะเปลี่ยนเครื่องที่ฮ่องกงก่อนเราก็เลยจะค้างคืนที่ฮ่องกง1คืนกระเป๋าแม่คิดว่าแม่จะใช้กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆนะคะ2ใบ และใบเล็กอีก2ใบนะคะ2ใบเล็กจะติดตัวกับเราไปอยู่กับเราที่ฮ่องกงด้วยนะคะส่วนใบใหญ่เนี่ยก็จะไปกับเครื่องบินเลยไปเจอกันอีกทีที่ประเทศญี่ปุ่น
คือไม่ยังเจอกันเลยที่ฮ่องกง
ใช่พอเราเช็คอินตั๋วเครื่องบินนะคะกระเป๋าใบใหญ่เราอะตรงปู๊ดไปนู่นเลยตอนที่เราแวะลงฮ่องกงเราหิ้วแค่2ใบเล็กอันนี้แล้วก็กระเป๋าติดตัวแค่นั้น
ฉันมีใบนี้ด้วยค่ะ
ฉะนั้นก็เป็นกระเป๋าใบนี้ติดตัวไปเพราะฉะนั้นใบเล็กเราจะต้องมีอุปกรณ์อาบน้ำชุดนอนและชุดของอีกวันหนึ่งแล้วก็ต้องมีเรือชแตมพวกสายชาร์จต่างๆปลั๊กไฟต่างๆนะคะและเราจะต้องเอาอะแดปเตอร์แปลงไฟไปทั้งของฮ่องกงและของญี่ปุ่นด้วยครั้งนี้ ตายตายอากาศที่ฮ่องกงช่วงที่เราอยู่นะคะจะประมาณ 12-20 องศาซึ่งก็คือหนาวแต่ไม่ได้หนาวมากนะแม่ว่าใส่เสื้อแบบหนานิดหน่อย
น่ารักเนาะเนี้ย
น่ารักก็ได้อยู่นะคะแล้วช่วงนี้ที่ฮ่องกงตกแต่งธีมคริสต์มาสสวยมากอะเฌอแตมเอาชุดไหนใส่ที่ฮ่องกงซานตาคลอสไหมจริงเหรอแต่มันเลยคริสต์มาสแล้วนะ
เอาค่ะ
เฌอแตมเลือกชุดนี้นะคะที่ฮ่องกงเป็นซานตาคลอสเดี๋ยวใส่ตัวข้างในอีกสักตัวนึงนะก็เอาอยู่นะคะกางเกงแม่ว่าใช้เฌอแตมใส่ตัวนี้ล่ะกางเกงยีน
โอเคค่ะ
แม่กะว่าจะเอาชุดนอนไปกันแค่ คนละ2ชุดเท่านั้นในการไปค้าง10กว่าคืนนะคะเพราะครั้งที่แล้วที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันอะแทบจะทุกโรงแรมที่เราพักอะเขามีชุดนอนให้เดาว่าทุกโรงแรมที่เราไปน่าจะมีชุดนอนแต่โรงแรมที่ฮ่องกงอะค่ะไม่มีครั้งที่แล้วอะแม่ทำวิดีโอเตรียมของไปญี่ปุ่นน่ะทุกอย่าง perfect ถึงวันไปลืมอะไรคะเฌอแตม
หมอนรองคอค่ะ
ถูกต้องครั้งนี้มาลุ้นว่าเราจะลืมไหม
ไม่ลืมหรอกค่ะ
งั้นเรามาเลือกกันก่อนว่าใครจะเอาไปไหนต้องการแบบไหนคะ
อันนี้ค่ะ
ไหนลองสิ
เอาชุดว่ายน้ำไปว่ายน้ำ
เอาไปเพราะว่าที่เราไป
เย้ จักรจีอ่ะ
มันตกใจเพราะว่าสกีรีสอร์ทที่เราไปนะคะมีสระว่ายน้ำในร่มเป็นน้ำอุ่นด้วยเผื่อเราได้ว่ายน้ำกัน
ค่ะ
ท่ามกลางหิมะหมอนรองคอนะคะที่เราจะเอาไปสิ่งนี้จะติดตัวไปกับเราแวะที่ฮ่องกงด้วยนี่แม่ว่าจะเอานี้พกไปด้วยอ่ะที่ฮ่องกงทำไมอ่ะเป็นที่ติดผมแน่มาสิเพราะว่าฉันตามใส่เสื้อซานตาคลอสไงแล้วก็ติดกิฟนี้ไปเดินถ่ายรูปกับไฟดีไหมหรือจะเอาหมวกอันนี้ไปอันนี้เป็นหมวกคริสต์มาสสีเขียว
โอ้
นี่แม่ไม่อยากจะขนเยอะเนี่ยแต่เห็นอะไรก็อยากไปทั้งนั้นเลยอะ
โอเคค่ะแต่ฉันชอบอันนี้มากกว่า
ที่ปิดหูกันหนาวนะคะเฌอแตมเอาไหนแล้วว่ะหูกระต่ายยาวกับ หูหมี
หูกระต่ายยาวเหมือนแชมเปญเลยค่ะ ถ้าเกิดเราไปโอซาก้านะแล้วมันก็หิมะตกนะแล้วเราอยู่ที่แฮร์รี่พอตเตอร์นะ
แล้ว <laughs> แต่เราไม่ได้ไป เราไปฮอกไกโดอันนี้จะไปอยู่กระเป๋าญี่ปุ่นผ้าพันคอลองอันนี้สิยังใส่ได้อยู่ปะ
ครับ
จริงเหรอ
ครับจริงๆครับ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 
จริงเหรอ แต่มันดีนะมัน work อะตรงนี้มันใส่มือได้
ครับ
ครับหรออูเสียดายอะ แม่ใส่ครับไหม
ทั้งหัวใหญ่กว่าแม่นะ
เฌอแตมอันเนี้ยเขาใส่มือตรงนี้ได้ด้วย
ใช่
หัวอุ่นแล้วคอก็อุ่นแล้วก็ใส่มือสองข้าง เอาไหม
ไม่
เราผ้าพันคออันเนี้ยมาลองอันนี้โอเคไหม
อันนี้ได้ค่ะ
ถุงมือนะคะแม่ว่าของเฌอแตมจะเป็นคู่นี้อ่ะลองใส่เลยส่วนของแม่นะคะจะเป็นคู่นี้
ลบเท่าไหร่
-15หนาวมากๆอ่ะครับป่ะ ทำไม เว้ยนิ้วอยู่ไหนยังไม่เห็นมีนิ้วเลยใส่เข้าไปแล้วนิ้วหายเหรอ
ครับ มันใส่ไม่ได้
ถุงมือเล็กเกินไปจริงๆด้วยอ่ะมีอีกอันนึงนะคะของเฌอแตมเป็นอันนี้แต่แม่รู้สึกว่าอันเนี้ยอุ่นน้อยกว่าไงก็ถุงมือนะคะ3คนอันเนี้ยแม่เพิ่งซื้อให้เฌอแตมตอนที่ไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ค่ะมีโบมินนี่อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วข้างหลังก็มีโบ ฟุ๊บโอ้ยน่ารักน่ารัก นี่จะเอ๋ อันนี้ดีมากเลยอ่ะ คือตอนซื้อนะคะลดราคาเยอะ ดูเป็นของที่ใช้ได้นาน เพราะว่าเป็นไซส์ผู้ใหญ่ไม่ต้องกลัวครับเฌอแตมโตขึ้นไปก็ยังใส่ได้อยู่ ปกติเวลาไปนะแล้วไปนานๆนะคะแม่จะเลือกโรงแรมที่มีเครื่องซักผ้าด้วย เราจะได้พักอยู่ด้วยแล้วก็ซักผ้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะสะดวกนะคะไม่ต้องขนของอะไรไปเยอะ แต่ครั้งนี้เราเปลี่ยนหลายโรงแรมแม่ไม่แน่ใจว่าเราจะได้ซักผ้าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นครั้งนี้นะคะเฌอแตมจะต้องใช้สิ่งนี้ค่ะ
อะไรอ่ะ
โห กางเกงในกระดาษ
ก็ได้แล้วจะใช้ได้ยังไงล่ะคะ
มันไม่ได้ใช้กระดาษแบบบางๆอะสแตมมันเหนียวใส่ได้เลยแม่เคยใช้แล้วเราใช้แล้วทิ้งไป10 กว่าวันน่ะสแตมก็ใช้แล้วก็ทิ้งได้เผื่อไม่ได้ซักเราก็จะแก้ปัญหากางเกงในกันด้วยสิ่งนี้ค่ะส่วนเสื้อผ้านะคะแม่ตั้งใจแล้วว่าเราจะต้องใส่ซ้ำปกติพ่อกับแม่ใส่ซ้ำกันตลอดอยู่แล้วเพราะว่าเวลาเราไปหนาวๆอะไม่ค่อยสกปรกอยู่ทั้งวันไม่มีเหงื่อเลยอะจะมีเฌอแตมคนเดียวนะคะที่ค่อนข้างสกปรกเพราะว่าเฌอแตมอะชอบลงไปนั่งเกือกกลิ้งเล่นกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเลอะเทอะแม่ก็จะพกเสื้อผ้าเฌอแตมไปเยอะหน่อยเวลาไปหนาวมากๆนะสิ่งที่จำเป็นมากๆก็คือ Heattech หรือ long john ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นเสื้อผ้าบางๆแนบๆนะทั้งกางเกงและเสื้อเสื้อก็จะแขนยาวพอใส่อันนั้นเสร็จอะเราก็จะต้องใส่กางเกงจริงๆของเราอีกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็เสื้อใส่เสื้อหนาๆแขนยาวข้างนอกนะคะแล้วก็ตามด้วยเสื้อหนาขนเป็ดแบบนี้จำเป็นมากๆนะคะแนะนำให้เป็นขนเป็ดเพราะว่าอุ่นเอาอยู่นะและผ้าข้างนอกนะคะต้องเป็นผ้ากันน้ำกันลมกันหนาวหิมะอะค่ะพอตกมาโดนตัวเราอะสักพักเขาละลายเขาจะเป็นน้ำถ้าเกิดเป็นแบบนี้พอตกมาโดนนะคะเสื้อกันน้ำอะก็จะไม่ซึมเข้าไปเราก็ปัดปัดปัดออกก็จบนะรองเท้าครั้งนี้นะคะจริงจังมากเลยต้อง
อันนั้นของเฌอแตมค่ะ
คู่นี้เป็นคู่ที่เฌอแตมจะใช้นะคะจะต้องเป็นรองเท้ากันน้ำคือตัวนี้กันน้ำได้คือย่ำย่ำหิมะเนี่ยน้ำจากหิมะไม่ซึมเข้ารองเท้าเพราะถ้าน้ำซึมเข้าไปอ่ะถ้าเท้าเย็นแล้วนะมันจะเพิ่มความหนาวให้กับร่างกายอีกมากมายนะคะและพื้นรองเท้าให้มีดอกยางหนาๆแบบนี้ซึ่งเขาจะเป็นรองเท้าสำหรับเดินหิมะค่ะเพราะเวลาเราเดินที่มีหิมะนะล้มง่ายมากแม่เคยไปเที่ยวที่เล่นหิมะอย่างเงี้ยแม่ล้มเป็น10 ครั้งอะถ้ารองเท้าไม่เป็นดอกยางแบบนี้นะคะที่เซเว่นที่นู่นนะคะเขาจะมีพื้นรองเท้าแบบนี้ขายในเซเว่นคือเป็นพื้นเท่านี้นะแล้วก็เป็นยางสายรัดแล้วสายรัดก็รัดตรงนี้รัดตรงนี้รองเท้าเราก็จะมีดอกยางขึ้นมานะคะกันลื่นได้ทีเนี้ยตัวรองเท้าเนี่ยแม่จะยังไม่ให้เฌอแตมใส่จากบ้าน
เอาแล้วจะใส่อะไรล่ะคะ
ออกจากบ้านเนี่ยใส่รองเท้าผ้าใบธรรมดานะคะเพราะว่ารองเท้าวันนี้เขาจะสูงกันหิมะเข้ามาก็ต้องสูงหน่อยใส่ยากแกะยากเวลาเข้าสนามบินนะคะผ่านตรงเครื่องเอ็กซเรย์อ่ะมันจะถอดยากใส่ยากแม่ก็เลยกะว่าใส่รองเท้าธรรมดาแบบสวมไปแล้วก็ตอนอยู่ที่ฮ่องกงเราก็ใช้คู่นั้นส่วนคู่เนี้ยก็แพ็คใส่กระเป๋าส่งไปเจอกันที่ญี่ปุ่นเลย
ฉลาดมากค่ะแม่
ถูกต้องเสื้อหนาวของเฌอแตมครั้งนี้นะคะแม่เฌอแตมเอาขนเป็ดไป2ตัว
ฉันชอบมากเลยค่ะ
สีขาวมุกอีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้เป็นสีชมพูตัวนี้เป็นตัวยาวเกือบถึงหัวเข่าเลยอ่ะอันนี้ก็ไปเจอกันที่ญี่ปุ่นค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แม่เลือกให้เฌอแตมไปก็คือตัวนี้นะคะตัวเนี้ยแม่ตั้งใจให้เฌอแตมใส่วันที่เราเดินในเมืองไม่ได้อยู่ในสกีรีสอร์ทนะคะไว้ถ่ายรูปสวยๆแบบอากาศไม่ได้หนาวจัดมากมายนะครั้งนี้นะคะเราใช้บริการการเช่าเสื้อหนาวไป จากร้าน 24 Deck นะคะ 24 DEC นะคะ แม่มาคิดได้แล้วว่าเฌอแตมเปลี่ยนไซส์บ่อยมาก แม่ซื้อเสื้อหนาวให้เฌอแตมใส่ไปเที่ยวเงี้ย กลับมายังใช้ไม่คุ้มเลยอะใช้แค่แบบ 10 วันช่วงที่เที่ยวอะพอผ่านมาอีกปีนึงเฌอแตมเปลี่ยนไซส์อีกแล้วค่ะ เวลาซื้ออะราคาก็แพงใช้ได้แค่นิดเดียว แม่ใช้วิธีการเช่าเนี่ยเช่าไปได้ตั้งหลายตัวไปถ่ายรูปสวยๆได้ตั้งเยอะ ปีหน้าซึ่งเฌอแตมก็จะเปลี่ยนไซส์อีกแล้ว เราก็ไปเลือกแบบใหม่ไปอะไรอย่างนี้ สะดวกแล้วก็ประหยัดกว่าเยอะ ของแม่กับของคุณพ่อก็ด้วยนะคะ ครั้งนี้เราเช่าไปหมดเลย
แม่ดูสิคะที่นอนเขา
โอ้อะไรเนี่ย นี่ค่ะเฌอแตมจัดกระเป๋าให้กับน้องหมานะคะ ที่จะพกไปเล่นด้วยนะ มีของใช้อะไรบ้างเดี๋ยวเฌอแตมมาบอกหน่อยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ถ่ายเป็น YouTube Short ให้ดูว่าเฌอแตมอะไรไปบ้าง ทำอะไรอ่ะ
<laughs> คือเราพยายามจะดูว่าถ้าเกิดมันไปจริงๆมันจะขึ้นเขาอันนี้ขึ้นมาขาวอยู่นะ อันนี้ลงภูเขาละ
ทำไมเฌอแตม <laughs> มันต้องเละอยู่แล้วอ่ะก็เฌอแตม <laughs> มันจะอยู่เฉยๆได้ยังไงแค่มันอยู่ในกระเป๋าเฌอแตมมันก็กลิ้งไปกลิ้งมาแล้ว
ดูสิคะทุกคนเหมือนอาร์ตเลย
ศิลปะเหรอ
ค่ะ
นี่คือรองเท้าของแม่กับของคุณพ่อนะคะ เราจะไปใส่ลุยหิมะนะ มีความมุงมิงเล็กน้อยเพราะเราจะใส่รองเท้าเหมือนกันเป็นรองเท้าคู่พ่อกับแม่ใส่รองเท้าคู่กันแหละตัวเอง <laughs> ของเฌอแตมก็คู่บ้างของเฌอแตมสีเทาเหมือนกัน รองเท้านี้เราก็มาจากร้านเดียวกับที่เราเช่าเสื้อนะคะเขามีรองเท้าด้วย
เขามีทุกอย่างเลยค่ะ มีหมวก gloves
หมวกถุงมือผ้าพันคอเนาะมีทุกอย่างเนาะครีมทาตัวครีมทาหน้าจำเป็นมากตอนหนาวอากาศจะแห้งมาก แม่แทบจะอาบครีมเลยอะโบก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 นะเพราะว่าแม่กับเฌอแตมเป็นคนผิวแห้ง พอไปเจอหนาวขนาดนั้นจะคันแล้วก็ลอกค่ะพก bath bomb ไปด้วยดีไหม
เอ้า
เผื่อไปแช่อ่างอาบน้ำกระเป๋าเอลซ่าค่ะ
ของเฌอแตมค่ะ
แม่จะไปใส่เหรียญเวลาไปญี่ปุ่นอะแม่ชอบแยกเหรียญ100 เยนไว้ในกระเป๋าหนึ่งใบนะคะ เพราะว่าจะเอาไปทำอะไร
ตู้หนีบค่ะ
ตู้หนีบกับตู้กาชาปองพอเราจะเล่นเราก็ได้หยิบกระเป๋าใบนี้ออกมาแล้วก็หยอดได้เลย
กระชับปองเขาน่ารักมาก
ใช่เราถูกมากด้วยอ่ะกาชาปองของไทยอ่ะประมาณ 200-300อ่ะไปหยอดที่นู่นอ่ะลูกละ70 บาท แม่เห็นของที่เราต้องขนไปที่ญี่ปุ่นแล้ว แม่กลัวจะไม่พอมากเลย2ใบ มาดูเสื้อผ้าเฌอแตมกันดีกว่า เสื้อเฌอแตมนะคะ ข้างในอ่ะจะใส่ Heattech หรือ long john ที่แม่บอกนะแนบๆ1ตัว แล้วตามด้วยสเวตเตอร์แบบนี้นะคะ อีก1ตัว แล้วก็ต่อด้วยขนเป็ด
เยอะมากเลยค่ะ
เพิ่ง3ตัวเอง แม่ว่าแม่จะให้เป็น4ตัวด้วยซ้ำแม่กลัวไม่พอ คือแม่ก็จะมีคอเต่าแบบนี้ให้เฌอแตมอ่ะอาจจะใส่นี้อีก1ตัว
อู้ layer
ตัวนี้ซื้อมานะคะ อยู่ที่นี่ไม่มีโอกาสได้ใช้เลย เราต้องเอาไปใช้เวลาเราไปหนาวๆเอาไป5ตัวพอไหมแล้วก็ใส่ซ้ำอ่ะ
โธ่เชฟใส่ของผิดค่ะ
โอ๊ย
แม่ดูฝั่งนี้มันไม่สวยฝั่งนี้มันสวยเว้ยเว้ย
แม่ว่าแม่เอาไปหมดนี้เลยดีกว่าเฌอแตมคอเต่าของเฌอแตมนะคะแม่ไปหมดเลยเพราะว่าเอาไปใส่ข้างในให้อุ่นๆกางเกงของเฌอแตมแม่ว่าจะเอาไปสัก5ตัวกระเป๋าอุปกรณ์อาบน้ำนะคะปกติแม่จะพกใบนี้ไปแล้วก็ใส่ของไปเต็มๆนะแต่ครั้งนี้แม่จะไม่พกไปแล้วแล้วก็เอาของไปน้อยๆเพราะว่าแม่กลัวแม่จะขนไม่ไหวนะถ้วยพกพานะเป็นถ้วยซิลิโคนนะคะสะดวกเวลาแปรงฟันเผื่อเราไปที่ไหนแล้วแบบไม่มีถ้วยให้หรือว่าเราต้องแปรงฟันที่สนามบินอะไรอย่างนี้นะคะจะได้สะดวกแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่ล้างหน้านะคะแล้วก็มีดโกนหนวดและโฟมโกนหนวดของคุณพ่อนะคะเพราะไป10 กว่าวันเดี๋ยวหนวดงอกออกมาเอาบาธบอมไป2ลูกนะคะเผื่อว่าเราได้แช่น้ำตีฟองเล่นกันแต่ว่าแม่ไม่ได้เอาสบู่แชมพูครีมนวดไปนะเพราะว่าจะไปใช้ของโรงแรมนะคะอันนี้เราต้องพกไปในกระเป๋าฮ่องกงของเราแล้วก็ที่ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะคือพวกปาล์มวัสลีนอะไรอย่างนี้นะแม่เฌอแตมคุณพ่อนะพกกันเองคนละ1อันเลยค่ะเพราะว่าหนาวแล้วเดี๋ยวปากแตกแน่นอนทาไว้ตลอดเวลานะคะรางปลั๊กนะคะต้องเอาไว้ชาร์จสารพัดอุปกรณ์เนอะโทรศัพท์กล้อง iPad อะไรแบบนี้นะอันนี้เอาไปกับกระเป๋าฮ่องกงด้วยค่ะกระเป๋ายาแม่ก็จะเตรียมไปหนักๆแบบนี้เลยนะคะทุกครั้งเลยยาแก้ท้องเสียปลอดวัดไข้ยาแก้ไข้ธรรมดาและยาแก้ไข้สูงพลาสเตอร์ยามีที่พ่นจมูกยาแก้คันคาลาไมล์อะไรแบบนี้นะไปเจออะไรเดี๋ยวแพ้คันขึ้นมานะคะสเปรย์พวกยูคาลิปอ่ะเผื่อว่าห้องนอนมีกลิ่นไม่พึงประสงค์แล้วก็พ่นๆจะได้หายใจโล่งขึ้นเกลือแร่นะคะเผื่อท้องเสียจะได้มีแรงอันนี้ก็จะไปกับกระเป๋าฮ่องกงของเราด้วยค่ะอะแดปเตอร์แม่จะเอาตัวนี้ไปนะคะตัวนี้เป็น universal ที่ใช้ได้ทั่วโลกต้องการปลั๊กไหนก็จับงอกออกมาเลยค่ะถ้าเราต้องการปลั๊กฮ่องกงเราก็กดขึ้นมาเลยค่ะเราก็จะได้ปลั๊กแบบฮ่องกงขึ้นมานะคะหรือพอถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะเราก็กดให้เป็นปลั๊กแบบญี่ปุ่นขึ้นมาได้แล้วอีกอันนึงก็คือแบบนี้นะคะแม่ก็จะเลือกหัวปลั๊กแบบประเทศที่เราจะไปก็เอาตัวนี้ไปแล้วก็เอาหัวปลั๊กแบบประเทศต่างๆไปจริงๆเหมือนญี่ปุ่นจะปลั๊กเหมือนของไทยนะเสร็จแล้วอะแดปเตอร์นะคะปกติแม่ชอบพกขวดน้ำไปด้วยอ่ะก็ขวดน้ำเนี่ยเดี๋ยวเอาไปด้วยเรามาจัดทุกอย่างเข้ากระเป๋ากันเลยดีกว่าไหมกระเป๋าใบใหญ่ใบหนึ่งนะคะจะเป็นกระเป๋าที่ใส่เสื้อหนาวและอุปกรณ์กันหนาวทั้งหมดนี่ใส่ถุงสุญญากาศแล้วก็ดูดอากาศออกไปเลยนี่แม่ดูดไปแล้ว2ถุงนะคะคือพอดูดออกไปอ่ะจะเล็กลงไปเยอะมากแต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือครั้งที่แล้วไปอ่ะแม่ก็ดูดไปอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็เอาตัวเนี้ยที่เป็นตัวดูดลมอะค่ะไปด้วยปรากฏว่าไปถึงอ่ะใช้กับไฟที่ญี่ปุ่นไม่ได้มันไม่ทำงานอ่ะนึกว่าพังค่ะเกือบจะทิ้งไว้ที่นั่นแล้วนะแต่พอกลับมาปรากฏใช้ได้เหมือนเดิมก็เลยคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ไฟเขาใช้กันไม่ได้อ่ะ ครั้งนั้นก็เลยใช้วิธีแม่นั่งทับให้เฌอแตมช่วยกันเหยียบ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 ลมออกให้หมดแล้วก็ปิดกลับมานะคะ ดูดลมไปก็จะฟีบไปอย่างนี้แหละค่ะ เรื่องความกันหนาวอะของเฌอแตมอะแม่จะให้ใช้ถุงเท้าแบบนี้หมดเลย เป็นถุงเท้าหนาๆ ที่ไดโซบ้านเราก็มีขายนะ อุ่นมาก แต่ว่ารองเท้าอะก็ต้องหลวมกว่าเท้านิดนึง เพราะว่าถุงเท้าหนานะคะ ต้องเผื่อที่ให้ถุงเท้าด้วยนิดนึง แล้วก็ของที่แม่ชอบพกไปเผื่อๆนะคะ คือกระดาษทิชชู่ห่อเล็กๆ แบบนี้นะกรรไกรตัดเล็บกรรไกรธรรมดา แล้วก็ที่ห้ามลืมเด็ดขาดค่ะ คืออันนี้ที่ปิดถุงซิปล็อกเมื่อกี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้เอาไปนะคะ ไปถึงเราจะปิดถุงซิปล็อกแล้วแพ็คของกลับไม่ได้นะ ห้ามลืม แม่ชอบพกไปหลาย ๆ อันกันหายกันลืมค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่จำเป็นมากๆนะคะ คือถุงอุ่นร้อนอ่ะจะเป็นเหมือนถุงทรายเล็กๆอะค่ะ พอเราแกะออกมาขยำขยำขยำไปอะเขาก็จะร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะ เวลาไปแล้วอากาศหนาวมากๆแม่ก็จะใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อเฌอแตมสองข้างค่ะ พอหนาวอะก็เอามือสุกเข้าไปจับจะได้อุ่นขึ้นนะเขาจะมีหลายแบบมากเลยเขามีแบบติดกับเสื้อด้วยติดในรองเท้าด้วยนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลพวกเนี้ยเขามีขายอยู่ที่พวกร้านสะดวกซื้อที่นู่นเนาะพวกแบบเซเว่นอีเลฟเว่นหรือลอสันน่ะเราสามารถเข้าไปหาซื้อได้เลย รวมทั้งถุงมือกันหนาวด้วยนะคะ ครั้งที่แล้วแม่ก็ซื้อถุงมือกันหนาวในเซเว่นที่นั่นแหละเพราะประเทศหนาวอะอุปกรณ์กันหนาวเขาก็จะมีพร้อมขายตลอดเวลา เราไปซื้อที่นู่นราคาถูกด้วยค่ะ กระเป๋าอุปกรณ์กันหนาวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังมีเสื้อหนาวตัวอื่นอีกนะ แต่ว่าเป็นพวกที่แม่พกไปที่ฮ่องกงด้วยนะคะ ก็จะติดตัวเราไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ก็เสร็จแล้วค่ะ
ของเฌอแตมจัดใบนี้ก็เสร็จแล้วนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเฌอแตมเอาอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่ถ่าย YouTube Short ให้ดูไปติดตามกันนะ ส่วนสิ่งที่แม่จัดนะคะ ใบนี้ค่ะ คืออุปกรณ์กันหนาวทั้งหมดอยู่ในใบนี้ ใบนี้ค่ะ คือเสื้อผ้าของทุกคนที่ใช้ที่ญี่ปุ่น อุปกรณ์กล้องจะได้ถ่ายรูปสวยๆ ถ่ายวิดีโอมาให้ทุกคนดูกระเป๋าเสื้อผ้า อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ที่ฮ่องกง เรียบร้อยในการจัดกระเป๋าเที่ยว 2 ประเทศในหน้าหนาวของเรานะคะ แล้วอย่าลืมติดตามทริปสนุกๆฮ่องกงฮอกไกโดของพวกเรานะคะ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้คอมเมนต์ไว้เยอะๆ เดี๋ยวแม่กับเฌอแตมจะมาทำให้ดูกันอีกนะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ